โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ผมนะครับลาทิตนะครับผม วันนี้ผมก็ได้ไปเจอแอปแอปดึงมา ไม่ใช่ว่าเจอหรอก ผมก็รู้จักมันมาตั้งนานแล้วแหละว่ามันเป็นแอปเช่ารหัส ไอ ดี เกม ผมสามารถมี ไว โอ Anime ได้ในราคาชั่วโมงละ ห้าสิบ บาทนะครับผม กดไปหน้าแรกเห็นปะ สิบ บาทต่อชั่วโมง สิบเอ็ด บาท หลายบาท แต่ว่า ตอนนี้ผมน่าจะหาอันที่มีแบบสกิน ไว โอ เช่าอยู่นะ แต่ว่าผมจะปิดปิดทั้งบนทั้งล่างไว้เลยนะว่ามันเป็นแอปของอะไร เผื่อว่าถึงมันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่แนะนำให้มาเช่านะครับ เอารหัสของตัวเองไม่ได้ดีกว่า แต่นี่ผมมาสาธิตนะ เข้าใจว่าสาธิตปะสาธิตให้ได้ดูนะว่ามันเป็นแบบไหน มั่วๆแล้วให้บอกสาธิตไว้ก่อนนะครับ ผมมาทำให้ดูนะ อืม ตอนนี้ผมขอลองหาแป๊บนึง ผมไม่อยากได้สกินที่มันถูกๆอ่ะ อยากได้สกินแพงๆเลย เนี่ยมันกดดูราคาได้ นี่ไง นี่ไงเนซึโกะเห็นป่ะนี่ไงนี่ไงเนซึโกะเห็นป่ะไอ้เหี้ย มึงแค่มีตังค์ยี่สิบเก้าบาทมึงก็มีสกินสองสามพันได้แล้ววะ
A few minutes later.
ผมจะมาลองนะว่ามันได้จริงป่ะที่จริงผมไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้เนี่ยกูเอาอันไหนก็ได้นะจริงๆแต่เราเป็นผู้บริโภคอ่ะเราก็ต้องเอาให้คุ้มที่สุดป่ะใช่ไหมนี่นี่นี่ผมว่าผมเจอแล้วเมื่อกี้มันมีไวโอนี่ ไวโออนิเมะอยู่นี่ไปไหนวะนี่ไงโอนิเมะอ่าเช่าเลยเช่าเลยยี่สิบเก้าบาท เช่าเลย
Five minutes later.
ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เช่ามาแล้วเรียบร้อยนะจากอีกเครื่องนึงเดี๋ยวผมลอง ลองออกรหัสเชี่ยตกใจกูโลกกันเนี่ยเออแป๊บนึง <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เข้าได้ผมเช่ามาในราคายี่สิบเก้าบาทนะเดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันจะมีสกินไวโอนิเมะที่เราดูไว้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกรอบกันกรอบอัตราชนะ สี่สิบแปดจุดสอง นี่ไวโออนิเมะไอ้เหี้ย <laughs> กูเป็นคนรวยกูเป็นคนรวยในหนึ่งชั่วโมงเรามาดูสกินกันดีกว่า เชี่ยไวโออนิเมะไอ้สัตว์เชี่ยโคตรเท่มีสกินให้ดูโจ๊กเกอร์วูคองฮายาเตะแรดหรือเชี่ยคุ้มไอ้สัตว์ชั่วโมงยี่สิบเก้าบาทนะผมย้ำนะชั่วโมงยี่สิบเก้าบาทผมน่าจะเล่นสักสองสามตาแรงอะไรวะ โอ้โหแรงคอมมานเดอร์เอง ไปไปไปลุยไปลุย ไอ้เชี่ยมัน <laughs> เหี้ยกูอยากได้ carry กูโยนไม่รู้กูโยนเฮ้ย ผมไม่ได้โยนนะไม่ได้โยน
Choose your lane.
เฮ้ย กดก่อนกดก่อนโอเคกัดไม่ตึงเชี่ยกูฝันนะแม่จะเล่นไวโอไว้เชี่ยกูทำคลิปเดี๋ยวกูจะไปแล้วเนี่ย เช่าชั่วโมงเดียว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ขอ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 เออไอ้เชี่ยมาดิสัตว์ไวโออนิเมะเชี่ยแม่งเท่ว่ะเชี่ยกูอย่างชอบอ่ะเชี่ยมันไม่มีโมเดลเชี่ยชั่วโมงเดียวเชี่ยได้เสียดายสัตว์เชี่ยเติมสัก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
คนอื่น คนอื่นเติมสามพันสี่พันกว่าได้กูเช่ายี่สิบเก้าบาทโคตรเหี้ยเลยเชี่ยแม่งตื่นเต้นว่ะเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยเฮ้ยแม่งของจริงนะเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
แล้วกูไม่ได้เล่นนะเนี่ยเชี่ย ไวโอดิเมะนี่เหี้ยกราฟิกกูไอ้เหี้ยกราฟิกกูมาดิ เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยว่าแต่ เชื่อเอ้ยกูไม่ได้เล่นนาน เชื่อแต่หืมเท่ว่ะเหี้ยกูมีความสุขที่ไป
ของเราถูกโจมตี
จูนเต็มได้ไหม สู้ก่อนนะกูสู้ก่อนนะกูถึงกูจะไม่ได้มาเกิดปีแต่กูสู้ก่อนนะ เฟิร์สไปไหมล่ะ ไป มาดิ กูก็ตึงเหมือนกันทำไม เหี้ยแม่งมีสกิลแล้วดี ทำไมไม่ต้องเป็นของกูอะ ไม่ดีหรอก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมาอีก เชี่ยมึงดูเอฟเฟกต์ดิอลังชิบหาย สวัสดมาวัดมา เรื่องมันมายังไงวะ ไหลไปไหลคลิปใช่ เอามาดิกล้าไหลกูในป้อมมาละ มาดิ กูต่อเขากูว่าต่อเจ็บอะ มาดิกูต่อเจ็บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูไม่กล้าไปลึก ตายซะก่อน จะเล่นยังไงมึงมีสามตัวมึงว่าเปล่ามา ค่อยๆต่อกูค่อยๆต่อ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขนาดเดียว ได้ตัวนึง ที่มันฟินว่ะ ที่กูมีสกินไบโออีกไหมแล้วกูฟิน เชี่ยมันไร กูถอยเลย ใจเย็นเด้อพวกมึง จริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใจเย็นใจเย็น
แกเป็นใคร ฉันคือนาเทพต่างดาว
ถอย ต้องถอยกูต้องถอยกูต้องถอยกูต้องถอย เดี๋ยวใช่กูยังไม่ได้กดเอฟเฟกต์บัฟเลยเนี่ย เชี่ยไปมา ถอยก่อน เชี่ยมาหลอดกูตึงเกิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออตาย สวย ขอหน่อย
みんなの役に立つようにもっと強くなら
ไม่ดีแล้ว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 ล้าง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  เชื่อไม่มีล้างเหรอ ไม่ได้ออกล้าง โอ้โหดูสามทุ่มไปเชื่อเสียดายอะไร
ถูกโจมตี
เออ เออทีเดียว คือตัวละเลตัวละเล เออบอกแล้วให้มีล้าง ชงให้วูคองไปแล้วเมื่อกี้ เชื่อดิเม็ดฟ้าไบโอกูต้องมาแพ้เนี่ย โอ้ยรถไหลเยอะเหลือเกิน ฟาร์มเงินฟาร์มเงิน ปล่อยป้อมล่างได้เนี่ย
迷ってばかりじゃ
เนี่ยไม่ได้เล่นนานเลยรู้แล้วการหาเงินทำไม ร้อยลางร้อยลาง
ป้อมเลน Dark ของเรา
นี่
โจมตี
เกมมาจบที่ป้อม ก็จูดจุดด้านบนหมดเลย
次元水晶を悪用するやつは
ไอ้ป้อมไอ้ป้อมได้ไอ้ป้อมได้ไอ้ป้อมได้ไอ้ป้อมไอ้ป้อมได้
許さない。
เชี่ยมันจะมา กูตายได้ไหมถ้ากูได้
ฉันจะไปเลนกลาง
มันมา มันมาเยอะ มันมาเยอะ
授業が終わったら
โอ้ไปแล้ว เชี่ยได้สองป้อมกูคุมแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งไปเอากลางต่อ จุ๊บ
みんなの役に立つように
นี่ วัวไม่โดนมือง่ายๆหรอกไอ้ควาย ปาดมันปาดมันปาดมัน เชี่ย สวย ดักได้นะนี่ดักได้นะนี่ ดักได้นะ
ขอย้ำอีกที คนเห็นในภาพเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เชี่ยไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ กลัวกลัวนี่ดักได้นะ นี่นี่ดักได้นะเห็นนะ เอาดิเอากูดิ
何も変えられ
ไหวกูจะไปเดี๋ยวก็ได้ ทันปะวะ เชี่ยเสียดายไม่ทัน ทันทันทัน เออทันหมดโอเคมาดิ กลัวตัวแบก บอกแล้วตัวเรามันเฮ้ยไม่เอาไม่เอาชี้จะโกจะโกจะโกโอเค กูสโลว์ให้ทีนึง ลาช็อตไปเด้ ลาช็อตไปเด้ กลัวไวโอเป็นมายม มองไปฟังกันแบบนี้ เฮ้ยมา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  ไวโอจะใช้ภาษา โอ้ยเฮีย ชนะเลยนี่ เกมมันเปลี่ยนที่กู กูยิง กูยิงอย่างเดียว อุ้ยเฮียแทงแทงแทงเออ โดนกูครึ่งหลอด เอ้าไม่ตายอีกไอ้เชี่ยกูจะลาช็อตเชี่ยมีความสุขว่ะ <laughs> กูมีความสุขมาดิ กูลาช็อตได้ไหม ไม่ตาย โอ้ยกูแต่กูครึ่งหลอด
マルチ。
นี่ไง เชี่ยไม่ทันได้ไหล <laughs> ลวงก่อนไอ้ควาย
ラビットブレイカー。
ใช่เลยตี เอ้ย นี่ มึงทำอะไรคิกซี่มึงทำอะไรมึงทำอะไรกูไว้มึงทำ กูจะลาเฮ้ยถอยถอย ทรมาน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 ทำไม กูยังไม่ได้ เอ็ม วี พี เลย ถ้ากู triple kill อาจจะได้ เอ็ม วี พี ก็ได้ เออถอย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 ตีบนตีบน ไปแล้วจ้าตัวใครตัวมัน กูไหลเลยมาดิมาดิ เอากูไปล่ะ ไอ้เชี่ย กูยืนยิงเลยมาเลย ไปไหนไปไหน ไปไหน ถอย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  ไม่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  โอ้ไม่ไม่ถอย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  แพ้แน่พวกมึงแพ้แน่ เหี้ยแม่งฟินจัด สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ รหัสเกมเช่าได้ก็จริงแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เช่านะครับ ผมยังเหลือเครดิตอยู่ในนั้นอยู่เลยเดี๋ยวค่อยเช่าวันอื่นไว้เจอกัน